ชมพู่ อารยางานเข้าหลังปิดชื่อทายาทหมื่นล้านคนที่สามเป็นความลับจนคลอดล่าสุดทางด้านของโพริพัฒน์จัดให้ได้ออกมาโพสต์คลิปที่ทางด้านคุณแม่ชมพู่ อารยานั้นยกมือบอกน้องพายุห้ามพูดชื่อน้องสาวในรายการสามแซ่บก่อนจะบอกว่าไม่ได้ห้ามพูดชื่อน้องซึ่งทางด้านน้องพายุก็ทำตามแต่โดยดียกกระทะขึ้นมาบังหน้าทางด้านแอปทักษะออนถึงกับเอ่ยปากชมว่าพี่ๆเก่งมากไม่เคยหลุดพูดชื่อน้องเลยไม่ว่ามากี่ครั้งซึ่งทางด้านชมพู่ อารยาเลยบอกว่าพยายามไม่ให้มาเพราะว่าเดี๋ยวหลุดพูดในขณะที่ชาวเน็ตอีกฝ่ายก็บอกว่าไม่ต้องไปอยากรู้เรื่องที่เขายังไม่ถึงเวลาบอกค่ะ Keep privacy บางคนยังไม่อยากให้คนอื่นมารู้เรื่องบางเรื่องของตัวเองเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเดี๋ยวก็ได้รู้อดใจรอมีนาคมเมษายนแม่คลอดแม่เขาไม่อยากให้รู้ก่อนคลอดเราก็รอแหละเนอะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ